ทุกคนวันนี้ในเกมปลูกผักกันนะครับทุกคนแตลงเม็นอนะไรเนี่ยว้าวก็ไม่มีอะไรหรอกอ่าีอะไรซื้อ,อว่ะขอเรยวคืออังกุนไม่มีไม่มีอันนี้เลยทำไมมันอ้วนจังเนะี่ยเก็บมาแล้วกัน อันเรื่องที่ไปต่อหน้าผมมีงงินแล้ววางใหญ่ที่ไม่ได้ว่าเนี่นะต้องจับนั่งวางมันต้องตับมา่อยวางมาเลยก็ใจหน้าก็ต่ายยังหน่งจะต่ายกระต่ายไปไหนก็ตายกระตุยก็เจ็บเจ็บใส่ใส่เก็บข้างบนกดข้างบนเออ วางได้เอาหน,น้วางมาเลยว้าวของใหม่มาแลวแต่ว่าขอไปขายก่อนสกรีมเ่นซีนี่มีสามแล้วมีหนอไม่มี ไม่เต่มันคุดก็ยังเม,มื่อยมาแต่อันนี้ซื้อหัวแล้วแบบหนึ่นงอันกลงเสียงหันลักษณ์จับจับจับมัวัวมันทำมันก็ไม่รู้ทำอะไรไหนปลูก ขอไอทีหน่อแล้วกัน ออกไปกิดไม่ได้เหรอโเถอะเด็ดละสวย you <laughs> เรบุไลอะไรเน้นคนก้นตัวมันยังเดิมเุิมคนข้อเวลาสักแป๊บนึงวะตัดเลยนะทุกคนเดี๋ยวเจอกันตอนนั้นเสร็จรอเวลานะรอเวลาตรงนี้นะตัดเลยอะลุกคนก็ถึงแล้วโอเคมา ขอดูหนะน่อยมีฟักกุฎทองแล้วก็มตมตนน้าไผยเมื่อเมื่อยในเลยน่ารับนี่ก็ชอบไม่เอาอันนี้มาวาวตรงเนี้ย ทำมาลนะเล็กแกะับอ่าเดิบอะไรเพิ่มมาให้หมดจับข้างบเก็บอะไรป้มาม่แม่โอเคมาเต้เอามาขายเลยนี่เลย นี่นีไงคิดได้เพนี่ไดกลงมาสิบล้านเท่าอืมล้ออชกเจ็บชักชักชักมาพอกันเลยอ่ะไม่ใหญ่เลยหาเลย อืมรียปล้อยฮึอก็มาอะไรกลับมาอ่ะก็จะมีงง่นผมมีงง่นแู้ไงเห็นทองคำเห็นทองคำต้องไ้เปลี่ยนขึ้นไปสังแล้ว เป็นง่ายสุดนั่นต้นมะพร้าวอ่ะจุบปะจุดปะแต่สิ่งที่เขาทำมาเป็นเอาเบี้เนี่ยจุบนี่นี่แล้วก็นั้นใช้แข็ง ไอหนุนแค่แขวงไอหนุนแค่แขวงจะไม่ได้ไมันต้องเก็บอันนี้ก่อนมจะเก็บอันนู้นจ้าเอ้ยในกระเป๋านี่สองอันยังเธอสองอันตันไม่ใจมาเ,าเลยเอาไลทำอะไรใช้บิ้กที่ไหนอ่ะ อะไงเง้ลองเอามาถามก่อนนะลุงอันนี้จะยังช่วยได้เจ็บพวนมเก็บควอมอะอรงี้ไงอ้ยโอ้ยนี่เด้ ยังไม่ได้ดูเลยว่ามันราคาเท่าไหร่วยเลยเอยจบเลยเจบเบเก็บเก็บให้หมดอย่าให้เหลือ ออเก็บต้องไม้ไายไปแล้วว่าจะเหลือ้มาหน่อยมีคนตีดูมันเนี่ยอี่อี่จ้าอัปเดตใหม่แล้วอย่างนั้นหรือก็ไปขายกันแล้วกันเอามาขายก่อนอืมแล้วก็มาดู ไม่ไม่คล้ายๆเหมือนเดิมเลยม่แต่กระมีแต่ตะป้อะอืมตะป้มาเนี่ตรงนี้มันเล็กไหมปะป๊าเก็บเก็บ ทำไมนี่มันเก็บมาได้เทนไรเก็บไปจ้เท่าไรเลเก็บได้เลยทุกคนขอเวลาเข้าใหม่แป๊บนึงนะทุกคนโอเคของลับมาละตัวซื้อมันจะยังเก็บได้เหมือนเดิมอม่หรอมันอยู่ไหนจำไม่ได้หรอจำมดได้ไไห่วยไน ông neo bò Ao con bắt đi Ok cá bắt Mình Hãy nhìn trong bàn thuyền cái bàn nào hình ตัวเพื่อบ้านเพื่อเคยเยอันนุ่อันุอันนุ่ยาวเป็นต้นนั้นเลยวโอเคทุกคนถึงเวลาก่อแล้วนะก็เหมืนีเพื่อนทุกคนอะรทุกคนหมดเวลาสนุกแล้วสิสนุกแล้วสิ เราเคยเล่นครับทุกคนก็จบไปแล้วกับกันเั่นเกมปลูกผักนั่นเองในระบบเกมระบบนะครับทุกคนปลูกผักบายบายทุกคนบาย